ก็สวัสดีทุกคนเลยครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม The Rex แห่ง Rexing Gunner นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Tekken นะครับผมภาคที่ Dark โอ้อ่านไม่ออกช่องแม่งครับ นะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Tekken นะครับผมเสียงไมค์ผมอาจจะแปลกๆหน่อยเนื่องจากเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับผม นะ ไม่อยากสนเลยครับมาสนที่เกมดีกว่า Tekken เป็นเกมที่ไม่มีถ้าไม่ตายเนี่ยคือบอกไว้ก่อนนะเป็นการ combo โอโรเมชั่นอะไร ซีเนชั่นคาเนชั่นอะไรอย่างเดียวนะครับผมนะ ต่อยกันล้วนๆนะ เป็นผมก็เล่นบน emu นะครับเป็นเกม PSP นะครับผม นะไม่ใช่เกม PC แต่อย่างใดนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะครับเอ้ยมันถุยไม่ใช่มันจะมาเล่น สายไออาจารย์คนนี้นะครับผมเป็นพวกเทควันโดนะครับดิวโดไม่ใช่ครับ มีสัตว์ออกเสียงผิด ช่างแม่งเลยครับนะก็เสียงไมค์ผมแตกๆแล้วก็ต้องขอโทษแล้วเนื่องจากผมอาจจะเอาไมค์เข้าปากมากเกินไปนะครับ เสียงเกมว่าจะแตกๆหน่อยนะครับผมซึ่งไม่รู้เป็นอะไรน่าจะเป็นที่คอมกากนะครับ ดราวัน นะครับผม combo อย่าลุกอย่าลุก แหลกแหลก เจ้าฮึบแยบแยบ แม่งไม่เหมือนกับไฟในลาวเมื่อกี้ครับคนละอย่างกันเลยนะไม่ได้แตะไม่ได้แตะโอ้โหเนี่ยเจาะยางเตะตัดล่าง footwork ดีครับมวยไทยจะชัดครับแล้วมวยไทยมีหมุนตัวเตะด้วย ยูเวีย เสียงเกมก็แตกๆหน่อยนะครับผมแล้วมาป่ามันยังไงเนี่ย โอ้ใหญ่โอ้โอ้จะเอาอ่ะจะ โอ้ โหติด โอ้ยมีจับรวบ หักขา จะ เราเป็นสายเตะโอ้โหสายเตะเข้าหน้าครับ เตะครับศอกเข้าหน้าเลยเมื่อกี้ ไม่ศอกครับหมัดจังๆครับ เนี่ยศอกเข้าหน้าอีกที ใน final round ครับผมแค่มารีวิวเนี่ยผม ใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ครับแต่เราเป็นสายเตะครับ เอาเป็นสายเตะจะไปใช้หมัดก็โอ้ย มัน รอเคาน์เตอร์อยู่นะ โอ้ มึง มาไม่มีคำบรรยายอะไรจะพูดในเกมต่อสู้นะครับผม Next Battle ไปเลยโอ้โหกดอะไร นะเสียงเกมว่าแตกๆซึ่งไม่รู้เป็นไรโอ้โหแล้วเจอไอ้นี่ มันชื่ออะไรวะไม่รู้ครับ อะไรเฮฮาจิ โอ้ยเฮีย โอ้เจ็บ ตีแรงชิบหายครับเป็น นี่เฮีย มันคงไม่เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับผม นะมันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลือดเหลือแค่นั้นนะครับผม จะพึบพึบ โอ้ ก้านคอครับ เราต้องอาศัยความพิ้วให้เป็นประโยชน์ โอ้มันตีแรงครับต้องอาศัยความพิ้วครับเกมนี้มันอย่างซ้ำได้นะครับผม
Final round.
เฟนราว นะ สุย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  มันใช้ฝ่ามือพญาคังคกโอ้ยเฮีย กิโยตินโอ้ ไอ้เฮียมึงดู Street Fighter มากไปไอ้สัสถ้าโดนเข่งโชริวเข่งอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยโอ้
Continue.
ไม่ครับไม่ครับ
The King of Iron Fist.
งั้นเราจะลองมาเล่นตัวอื่นกันดูนะครับที่มัน พระเอกของงานเลยอะจินอยู่ไหน จินอยู่ไหน น่าจะไม่มีจินร่างปกติหรือเปล่ามีแต่ร่าง Devil นะฮะ น่าจะมีแต่ร่างนี้แล้ว Demon จินนะครับ
Ready for the next battle.
นี่ครับผม เจอไอ้นี่ครับน่าจะเป็นปู่หลานกันแล้วมั้ง
One.
โอ้เหมือนร่างมันจะเท่แต่มัน การต่อสู้มันไม่เท่ตามรูปร่างครับโอ้ยเฮียเฮีย ไอ้นี่เป็นสายหมัดครับนะจินเราเนี่ย โอ้ยเนี่ยสายเดียวกันเลยครับ ถึงร่างมันจะเท่แต่ว่า มันก็กินไม่ได้ครับผมไอ้สัส
Round.
นะ เราเสียเปรียบตรงที่ความยาวของหมัด มีแต่ความเท่แต่ไม่มีความยาว มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เฮ้ยก็ผิดโอ้ย มึงไม่ให้กูลุกบ้างไอสัตว์ ก็ตามนี้เลยครับใครสนใจก็ไปหามาโหลดเล่นกันได้นะครับผม นะเป็นเกม PSP Emulator นะครับสวัสดีครับเจอใหม่คลิปหน้าครับซียา นะแพ้ก็หนีแล้วครับไม่อยู่ละ